พี่ๆท่านใดนะคะที่เริ่มปลูกทุเรียนจนถึงอายุ สี่ถึงห้า ปีนะคะ เราขอแนะนำนี่เลยค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์กาโฟคิงนะคะตัวจริงของปุ๋ยทุเรียนเล็กค่ะ ช่วยในการแตกยอดดีนะคะ ใบเขียวเข้มมันเงานะคะ ต้นสูงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มิ้นเควันนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดตราดนะคะ อยู่กันที่บ้านสวน ยี่สิบสาม นะคะ เป็นสวนของคุณลุง
ครับผมเรือเอกสุรพลมีบางยางครับเป็นข้าราชการเกษียณครับ
คุณลุงรู้จักปุ๋ยอินทรีย์กาโฟคิงได้ยังไงคะ
เอ่อปุ๋ยอินทรีย์โฟคิงนี่ผมผมติดตามอาจารย์ท่านดรเกษมผลิตให้มหาวิทยาลัยราช ลาดกระบังนะครับ
ลุงใช้กับต้นอะไรบ้างคะ
ใช้ทุเรียน ทั้งหมด สี่ร้อย ต้นแล้วก็มังคุดด้วย
อืมท่านใดนะคะที่สนใจสั่งซื้อปุ๋ยอินทรีย์กาโฟคิงนะคะติดต่อเรามาได้ที่บริษัทเควันลาดกระบังจำกัดค่ะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ค่ะ หรือ add ไลน์มาที่ แอท เค อันเดอร์สกอร์ โอ เอ็น อี นะคะ ข้างล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มิ้นไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ